คุณผู้ชมคะคุยให้เคลียร์วันนี้นะคะเอาใจสายรักสุขภาพในวันที่สภาพอากาศมันย่ำแย่แบบนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะขนาดนี้จะมีวิธีการออกกำลังกายในร่มอย่างไรให้สุขภาพดีแล้วก็ไม่ต้องออกไปเผชิญกับฝุ่นภายนอกด้วยนะคะวันนี้ค่ะเราจะร่วมพูดคุยกับคุณศศิมาภรณ์ ศิริมงคลนะคะนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 2 จังหวัดพิษณุโลกตอนนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ก่อนอื่นขออนุญาตถามก่อนเลยสภาพอากาศในปัจจุบันมันเลวร้ายขนาดไหนถึงไม่ควรไปออกกำลังกายข้างนอกเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าฝุ่น PM 2.5 นะคะคือฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอนนะคะซึ่งเวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยมันสามารถทะลุทะลวงเข้าไปถึงระบบทางเดินหายใจส่วนล่างของเราได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเกิดการอักเสบนะคะเกิดภูมิแพ้หรือว่าหอบหืดเนี่ยสามารถ
อืม
อืม
กำเริบขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะเพราะแล้ว
ไม่ต้องดูอะไรเลยคุณอย่างดิฉันเนี่ยนะพอแบบว่าตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยวันนี้ออกมาตอนเช้าใช่ไหม
ค่ะ
ภูมิแพ้ขึ้น
อืม
อืม
หอบหืดขึ้นจริง
ก็คือถือว่าเป็นเครื่องเตือนได้เลยว่าวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ที่เราอยู่อาจจะไม่ดี
ๆอืม
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือโดยภาพรวมของเรานะคะคืออยู่ที่ระดับปานกลางจนถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเริ่มเป็นสีส้มแล้ว
ใช
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะคุณผู้ชมควรที่จะเช็คก่อนมันจะมีแอปพลิเคชันเนาะ
่ ใช่ค่ะ
สามารถตรวจสอบสภาพอากาศได้ทีนี้คนบอกว่าปกติแล้วเนี่ยจะชอบออกกำลังกายช่วงเวลาเย็นกับเช้าณปัจจุบันยังควรอยู่ไหมสองเวลาเนี้ย
เช้า
ช่วง PM 2.5 นะคะคือจะเริ่มตั้งแต่ประมาณช่วงกลางคืน
ค่ะ
ค่ะ
จนถึงเช้าเลยอะค่ะประมาณ 7โมงถึง
อืม
อืม
8โมง9โมงเช้าอย่างเงี้ยค่ะก็คือในช่วงที่ PM 2.5 นะคะก็คือแนะนำให้ออกกำลังกายเป็นช่วงเย็นดีกว่าค่ะ
อ๋อช่วงเย็นดีกว่าแต่บางคนบอกว่าโอ้โหไม่อยากออกไปหรอกไม่ว่าจะเช้าหรือเย็นขออยู่ในร่มอยู่ในห้องหรืออยู่ในบ้าน
อืม อืม ทำยังไงดีที่จะเป็น healthy ได
ถูกต้องออก้กำลังกายยังไงได้บ้างคะการอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในร่มนี้
เออ
ค่ะก็อย่างเวลาเราออกกำลังกายนอกบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปทำการ cardio ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ไม่สามารถออกกำลังกายนอกบ้านได้เราก็สามารถออกกำลังกายในบ้านได้ cardio อยู่ที่บ้านเบาๆได้เหมือนกันค่ะ
cardio อยู่ที่บ้าน
อืม
ใช่
ด้วยเขาเรียกว่ากิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะอ๋อวันนี้ก็มี4ท่ามาฝากด้วยนะคะ
สี่ท่าคุณศศิมนพร้อมไหม
อ่า ดิฉันพร้อมเดี๋ยว
ค่ะพร้อมค่ะพร้อมค่ะ
อันนี้ต้อง
<laughs> โอเค
<chuckles> ค่ะ
สี่ท่าจะทำไปพร้อมๆกับคุณผู้ชม
ขอฝากทีมงานไว้ก่อนดิฉันอยากลอง
ค่ะ
ดิฉันอยากลองเพราะเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลย
ค่ะ
จะได้เริ่มเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ท่าแรกนะคะก็จะเป็นเหมือน High Knee นะคะก็เหมือนเป็นการย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะยกเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อย่ำเท้าอยู่กับที่
มันดูเบามากเลยเราต้องทำนานขนาดไหนคะถึงจะเป็นการ cardio
เบาแต่ละ ค่ะเราเพิ่มความหนักหน่วงเราเพิ่มความหนักหน่วงก็คือกระโดด
เหมือนวิ่งอยู่กับที่
ได้ใช่ค่ะเป็นการจ็อกกิ้งเบาๆอยู่กับที่ได้นะคะประมา
มือต้องยังไงคะ
ณนี้เราประมาณเข่าประมาณนี้นะคะ
อ๋อ อืม
แล้วก็ทำประมาณ15วินาทีค่ะ
โอ
15 วินาทีเท่านั้นกี่
้
ใช่
เซตคะ
ทั้งหมด4เซตค่ะ
4 เซต 15 วินาทีคือจะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เวลาเขาสอนเนี่ยคือเหมือนเป็นการย่ำเท้าก็จริงแต่เข่าจะสูงนิดนึง
ค่ะ นี่ก็ ใช่
เข่าต้อง
นะคะ
ใช่ค่ะยกเข่าสูงนิดหนึ่งค่ะ
สูง เขาแบบให้เอามือเอาไว้เพื่อที่จะแบบว่าแตะเข่าให้สูง
นิดหนึ่ง ใช่ค่ะท่าที่2ก็คือเหมือนไปข้างหลัง
อ๋อ
ไปข้างหลัง
ไปข้างหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะกระโดด
กระโดดแตะเท้าข้างหลัง
อา
อ๋อ
ใช่กระโดด
บ้าง
อันนี้นี่น่าจะยากอยู่นะคุณ
แตะเท้าข้างหลัง
ถ้ากระโดดนี่น่าจะยากอยู่นะ
ไม่แต่คุณต้องกระโดดนะคุณไม่ใช่แค่ยกขาขึ้นอย่าง
อ๋อ
ใช
นี้อย่างนี้
่แค่อันนี้เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
อืม
<laughs>
<laughs>
เพราะพิธีกรไม่ได้ทำไปพร้อมๆกันไงคะ
ค่ะถ้า <laughs>
คนฝึกบอกว่าอันนี้เหนื่อยนะอันนี้ต้องทำนานขนาดไหนคะ
เหมือนกันค่ะท่าละ15วินาทีเหมือนกันค่ะ
15 วินาทีเท่ากันแล้วก็4เซตเท่า
อ๋อ
4 เซตเท่ากัน
กัน
อืม
ค่ะ
อันนี้ท่าที่2แล้วนะคุณผู้ชมท่าต่อไปค่ะ
ค่ะ ท่าที่3นะคะคือเหมือนเป็นแกนกลางลำตัวนะคะคือเหมือนท่า Squat ค่ะ
ค่ะ
ท่า Squat นะคะก็คือยืนขากว้างเท่ากับหัวไหล่นะคะเปิดปลายเท้าแล้วค่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
ย่อลงอา
พร้อมค่ะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยเป็นไง
อา
อันนี้คุณศิวพรถนัดคุณศิวพรเคยทำ
<laughs> ท่านี้ฝึกมาดี
<laughs> ท่านี้
เออ
ฝึกมาดี
พอดี
ไง
อย่าง
ค่ะ
คะ
งี้
อันนี้
ค่ะ
เออได้
สามารถทำได้ที่บ้านกี่ครั้งดีคะ
ที่บ้านเหมือนกันค่ะทั้งหมด
เออได้อยู่นะ
15 ครั้ง
ถูกค่ะ
4 เซต
4เซตค่ะ
เชื่อค่ะ2เซตคุณก็ไปไม่ได้
<laughs> จริง
<laughs> ค่ะ
เราจะปวดร้าวไปทางหน้าขาเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ ค่ะ
ต่อไปค่ะท่าสุดท้ายค่ะ
ท่าสุดท้ายนะคะก็คือเหมือนเป็นการกระโดดตบนะคะก็คือจะเป็นแค่อย่างงี้ค่ะ
อืม
อันนี้
ประมาณนี้
มือด้วยแล้วก็กระโดดออกไปด้วย
ใช่ ค่ะก็คือเป็นแกนกลางลำตัวทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
15 เซตไอ้ 15
15 ครั้ง
15
ครั้ง
ทั้งหมด 4
ครั้ง
4 เซตนะคะ
เซต ค่ะเราจะทำท่าทั้งหมด4ท่าเนี้ยต่อเนื่องกันเลย
อืม
ค่ะก็จะ
ถ้าออกกำลังกายทั้ง4ท่านี้ช่วยเรื่องอะไรบ้าง
โอ้อันดับแรกคือช่วยในเรื่องของหัวใจค่ะ
หัวใจแข็ง
ถ้าเรา
อืม
แรง
หัวใจแข็งแรงแน่นอนค่ะ
ค่ะ สูบฉีดได้ดี
มาก
อะไรแบบนี้นะคะ
ปอดยังไง
ๆ หายใจเราเหมือนกับเราไป cardio ไปวิ่งไปจ็อกกิงอย่างข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วแบบนี้ถ้าแบบนี้มีไหมที่แบบว่าไม่เหมาะกับคนที่เป็น
อืม
ค่ะ
อะไรหรือว่า
อืม
ปวดหลังปวดไหล่หรือเป็นอะไรยังไง
ถ้าอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นในกลุ่มของผู้สูงอายุหรือว่าอย่างเงี้ยก็คือให้แนะนำในการออกกำลังกายแบบยืดเหยียด
ค่ะ
ค่ะ
มากกว่าการกระโดดการใช้แรงกระแทก
อ๋อ
เรามีสอนผู้สูงอายุไหมควรไม่ถ้าเกิดไม่เป็นสี่ท่านี้จะยืดเหยียดอย่างไรให้แบบว่า
ยังไงคะยืดเหยียดยังไงอย่างนี้เหรอ อ๋อ
อืม
ได้ประโยชน์เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าอย่างผู้สูงอายุจะลดแรงกระแทกนะคะก็อาจจะเป็นการบริหารการเดินการแกว่ง
ค่ะ
แกว่ง
แขน
อ๋อแค่แกว่ง
แขน
ใช่ค่ะประมาณนี้แนะ
แขนเนาะ อ๋อเป็นลักษณะนี้แล้วมีท่าอื่นไหมคะอย่างเช่นเห็นเขาแบบเมื่อกี้เนี่ยสักครู่มีแบบไทเก๊กอะไรอย่างเงี้ย
อา อันนั่งด้วยไหม <chuckles>
<laughs> หรือว่าแบบมียืดแบบนี้หรือแบบนี้เพราะว่าคนแก่เนาะก็จะแบบว่าเส้นยึด
นั่นได้เหมือนกัน ใช่ ค่ะ
ปวดขาปวดไหล่มีท่าไหนที่จะแนะนำให้แบบว่าไม่ต้องแบบว่าถึงขนาดแบบไปกระโดดโลดเต้นแต่แบบมีให้ยืดอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ค่ะก็อาจจะเป็นการยืดเบาๆนะคะคือเป็นการยืดแบบหายใจเข้าหายใจออก
ทำให้ดูนิดนึงค่ะเผื่อท่านผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะจะได้เอาไปทำตามอย่างเช่นหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย
ค่ะก็ อย่างงี้นะคะก็เหมือน หายใจเข้าหายใจออกนะคะ
อ๋
มือ
แล้วก็
อ
ขึ้นหายใจเข้ามือลงหายใจออกแบบนี้อันนี้สำหรับ
ใช่หายใจเข้าหายใจออก ใช่
อ๋อ
ผู้สูงอายุนะคะถ้าเกิดสำหรับวัยรุ่นคนทำงานที่รักสุขภาพก็สามารถที่จะ4ท่าที่เรา
ค่ะ
ใช่
บอก
อาสี่ท่า
ใช่ค่ะ
ไปได้
ได้เลย
ดูเราทำเนี่ยเหมือนมันจะง่ายเหมือนมันจะไม่เหนื่อย
ไม่ง่ายคุณโดยเฉพาะอันนี้นะ <laughs> อันนี้นี่
เหมือนจะไม่ได้เหงื่อลองดูก่อน
ไม่ได้นะ
ลองดูก่อนสัก 4เซตนะคะรับรองเลยว่าเหงื่อไหลได้แบบการบริหารร่างกายอย่างแน่นอนทีนี้อยากจะฝากเน้นย้ำหน่อยให้ตระหนักถึงในเรื่องของการที่เรารักสุขภาพก็จริงอยากจะไปออกกำลังกายแต่ปัจจุบันเนี้ยด้วยฝุ่นที่มันเยอะมันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี
ค่ะ
ยังไงคะ
ฝากหน่อยค่ะ
ค่ะผลกระทบต่อสุขภาพนะคะในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะคะมันสามารถส่งผลกระทบได้หลายส่วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดวงตานะคะก็เกิดการระคายเคืองตาอักเสบได้
อืม
อืม
ผิวหนังก็จะทำให้ผิวหนังเนี่ยมีผื่นมีตุ่มได้นะคะรวมถึงส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจของเราได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการไอจามหายใจออกหอบเหนื่อย
ค่ะ
รวมถ้าเกิดว่าร้ายแรงที่สุดเนี่ยส่งผลกระทบต่อสมองก็จะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
สามารถทำให้สมองของเราเนี่ยเกิดการอุดตันเสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วยค่ะ
โอ้โฮ คือข้อเสียมันร้ายมากจริงๆ
แนะนำ ค่ะ
เรา
ค่ะ
แนะนำวิธีการป้องกันด้วยได้ไหมคะอย่างเช่น
มี ค่ะ
ได้ค่ะ
จำเป็นจริงๆอ่ะจะต้องออกไปนอกบ้านอาจจะแบบว่าจำเป็นที่จะต้องออกไปทำกิจกรรมหรือว่าทำธุระอื่นๆเนี่ยให้อย่างแรกเลยที่จะทางเดินหายใจก่อนอย่างที่สองก็คือเรื่องของผิวที่มันจะต้องไป
อืม
อืม
โดนกับฝุ่นละออง
ค่ะอันดับแรกนะคะก็ก่อนออกจากบ้านนะคะก็อยากจะให้มีการเช็คคุณภาพอากาศ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนนะคะแล้วก็เมื่อออกจากบ้านจริงๆนะก็คือมีการสวมใส่ N95 หรือว่าหน้ากากอนามัย
อ๋อ
นะคะแล้วก็มีการงดกิจกรรมกลางแจ้งเช่น
อืม ค่ะ
ค่ะ
การออกกำลังกายในสวนสาธารณะการวิ่งการปั่นจักรยานที่ออกแรงเยอะๆอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วรวมถึงลดกิจกรรมที่ให้เกิด PM 2.5 เช่นการเผานะคะรวมถึงตรวจเช็คสภาพรถนะคะเพื่อไม่ให้ก่อให้เกิดควันดำ
อ๋อ
อืม
และที่สุดท้ายเลยคืออยากให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพออกกำลังกายแบบเหมาะสม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดสังเกตอาการตัวเองมีอาการผิดปกติก็คือควรพบแพทย์ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรทำนะคะ หลายคนบอกว่า cardio เนี่ยปกติไม่ค่อย cardio อยู่แล้ว แต่ว่าเป็นคนชอบเล่น weight training แต่ไม่อยากออกไปข้างนอก
อืม
อุปกรณ์ในบ้านของเรามีอะไรที่จะมาเป็น weight training แทนได้บ้างคะ
โอ้ ขวดน้ำก็ได้ค่ะที่มีที่แบบเป็นน้ำหนักให้มีน้ำหนักถ่วงนะคะไม่ว่า
อ่า 1 ลิตร 1.5 ลิตรอ๋อ
อาใช่ค่ะคือเป็นอะไรที่มีน้ำหนักเนี่ยคือสามารถใช้ได้หมดเลย
อืม
ค่ะแล้วก็เอามา adapt ท่าเอาขวดน้ำก็สามารถเล่นแขนได้เล่นไหล่ได้
ค่ะ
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 ก็จริงๆแล้วนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็เป็นคนท่องโซเชียลอยู่แล้ว ซึ่งท่าออกกำลังกายต่างๆ สามารถที่จะ search ดูได้นะ ใน YouTube การสอนวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ก็เลือกเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเราละกัน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการออกกำลังกายเองที่บ้านมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ค่ะ
อ่า
ได้ เนาะเพราะเราออกเองแบบไม่ถูกต้องไม่ได้มีเทรนเนอร์มาคอยดูแลให้
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญจะออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง อย่าลืมว่าเราจะต้องไม่ทำให้ออกไปข้างนอกแล้วไปสูดฝุ่นเข้ามา
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ได้ไม่คุ้มเสียนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่
ค่ะ
ขอบพระคุณค่
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
อย่าลืมจำแล้วก็นำไปใช้กันด้วยนะคะสำหรับ4ท่าที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ